กสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรมกสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม
อันชีวิตของกสิกรนั้น
น่าเสียดายที่ภาพเหล่านี้กำลังจะเลือนหายไป 40 ปีข้างหน้า ประเทศไทยจะไม่มีเกษตรกรเหลืออยู่อีก ข้อมูลจากการวิจัยชี้ชัดว่า วันนี้ที่ภาคเกษตรขาดทั้งความรู้ ขาดทั้งกำลังคน เป็นผลมาจากปัญหาเรื้อรังสั่งสม ไม่น่าแปลกใจเมื่อเรามองไปในทุ่งนา เห็นแต่เกษตรกรชรา หมดรุ่นนี้ หมดอาชีพเกษตร เพราะลูกหลานไม่ทำต่อ แม้กระทั่งคนเรียนจบด้านเกษตร ก็ยังเลือกไปเป็นลูกจ้างของภาคอุตสาหกรรม ไม่มีใครเลือกเกษตรกรเป็นอาชีพอีกแล้ว
ก็รู้สึกว่าคือพ่อแม่ทำไปแล้ว มัน ไม่มีอะไรอ่ะ
ลำบาก ขาดทุน เหนื่อย
เกิดหนี้สินกัน
มันเป็นอาชีพที่ลำบาก เราไม่ชอบ ไม่คิดจะมาทำอยู่แล้ว
ในภาพใหญ่ภาพรวม ขาดเกษตรกรก็เท่ากับขาดเสาหลักค้ำจุนความมั่นคงด้านอาหาร วิกฤตนี้จึงไม่ได้หมายถึงการล่มสลายของสังคมภาคเกษตรเท่านั้น แต่เป็นวิกฤตร่วมของเราทั้งสังคม ถึงจุดนี้เมื่อต้องแก้ปัญหาใหญ่ปัญหายาก เราต้องใช้ความร่วมมือและความรู้ ปี 2551 จึงเกิดการสานพลังของ 4 หน่วยงาน บูรณาการทำงานร่วมกัน ภายใต้โครงการสร้างและพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ โดยสกว.เข้าไปสนับสนุนให้วิทยาลัยเกษตรสร้างงานวิจัยเชิงปฏิบัติการ เน้นการมีส่วนร่วมและมุ่งเป้าให้เกิดหลักสูตรและวิธีการเรียนการสอนแบบใหม่ในระดับอาชีวะ โดยมีสปก.และธกส.สนับสนุนทุนและที่ดิน เป้าหมายคือการสร้างเกษตรกรรุ่นใหม่ที่มีจิตวิญญาณของผู้ประกอบการ อยู่รอดและแข่งขันได้ในตลาด และมีใจรักการเรียนรู้พึ่งตนได้อย่างยั่งยืน ทำงานพัฒนาร่วมกันมาสักพักใหญ่ เกิดหลักสูตรและวิธีการสอนแบบใหม่ เปลี่ยนไปจากเดิม วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานี เป็นหนึ่งใน 8 วิทยาลัยนำร่อง ที่นำแนวคิดและรูปแบบในการจัดการเรียนการสอนแบบ Project Based Learning หรือการเรียนรู้บนฐานการทำโครงงานเข้ามาใช้ คือเรียนรู้จากการลงมือทำจริง ปลูกจริง ขายจริง บนฐานงานฟาร์มที่สร้างทั้งทักษะอาชีพและรายได้ ในเทอม1 ปวช ปี 2 ทีมครูแบ่งกระบวนการเรียนรู้ออกเป็น 3 ฐาน ซึ่งเมื่อผ่านการเรียนรู้จากครูในกรอบแรกแล้ว ในรอบการผลิตต่อมา เด็กๆจะต้องบริหารจัดการและลงมือทำเองทั้งหมด ตั้งแต่เริ่มเพาะเมล็ดไปจนถึงเก็บขาย
ฝึกวางแผนว่าถ้าเราเพาะวันนี้ เราจะย้ายกล้าวันไหน เราจะเก็บผักขายวันไหน แล้วก็คำนวณว่า เราจะได้กำไรเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นศูนย์การเรียนรู้จะอยู่ที่นักเรียนนะครับ นักเรียนจะต้องไปหาคำตอบเองนะครับ ไม่ใช่อยู่ที่ครูแล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบเก่าเราเรียกว่า subject based subject based ก็คือสอนเป็นวิชาวิชา ครูก็เป็นคนที่ นำความรู้มาป้อนให้เด็ก เราก็ป้อนอยู่เรื่อยนะครับ ถ้าเราปรับการเรียนการสอนมาเป็นแบบ PBL เนี่ย การเรียนการสอนก็จะเปลี่ยน เราควรจะฝึกหัดการบินให้เขาออกไปหากินเองได้นะครับ
การเรียนเพื่อให้ออกไปหากินเองได้ทำให้เด็กเรียนรู้ว่ามีวิชาความรู้มากมายอยู่รอบตัว ถ้ารู้จักพึ่งตน ค้นหาหยิบจับค้นคว้าอย่างในชั้นปวช 3 ที่เน้นการผลิตโดยใช้ทักษะและเทคโนโลยีมากขึ้น เพื่อให้ได้ผลผลิตดีในพื้นที่ที่น้อยลง นักศึกษาจึงมีโอกาสลงมือค้นคว้าชุดความรู้จากแหล่งหลากหลาย มาใช้พัฒนาโครงการของตน เช่นปีนี้นักศึกษากลุ่มหนึ่งสนใจเรื่องการเพาะเลี้ยงไส้เดือนดิน เพราะมีปัญหาจากการเลี้ยงปลาในเทอมที่แล้ว แล้วขาดทุน
ก็เลยคุยกับเขาว่าหาอาหารอะไรที่เราทำได้เอง ต้นทุนต่ำไส้เดือนเนี่ยก็เป็นอาหารปลาที่ดีชั้นหนึ่ง
แต่จะเลี้ยงไส้เดือนให้ได้ดีต้องมีความรู้ ครูจึงเปิดเป็นวิชาสอน นี่คือข้อเด่นของกระบวนการใหม่ คือหลักสูตรแบบสั่งตัด จัดให้ตรงกับความต้องการเรียนเมื่อต้องการจะรู้
เราก็ต้องเปิดแนวคิดเราก่อน พอเราเคลียร์แนวคิดเรามองเห็นช่องทาง เราก็ต้องเริ่มไปค้นคว้าก่อน <laughs> ว่านี่ก็เป็นเรื่องใหม่นะคะเราก็เพิ่งเปิดสอนครั้งแรก
เรียนแบบนี้จึงสนุกยิ่งเรียนยิ่งอยากรู้ไม่ใช่แค่เท่าที่ครูบอก เด็กๆออกแบบการทดลอง หาสูตรอาหารที่เหมาะที่สุดกับไส้เดือนของพวกเขา จะเป็นปุ๋ยคอก เศษผัก หรือกระดาษ
ทดสอบว่าแบบไหนมันเจริญเติบโตดี แล้วผลปรากฏว่าก็ออกมาเป็นกระดาษ
นำมาสู่การเรียนรู้เรื่องสำคัญ คุณค่าของความรู้นั้นอยู่ที่มันสร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกด้วย
ฉี่มันแล้วก็เอาไปทำล้างห้องน้ำรดน้ำต้นไม้อย่างเงี้ย มูลมันแล้วก็เอามาแปรรูปเป็นปุ๋ยแล้วก็ออกจำหน่าย ตัวไส้เดือนเวลามันขยายพันธุ์มาเยอะๆเราก็เอาไปขาย พันธุ์พื้นบ้านที่พวกผมเลี้ยงตอนนี้ก็ประมาณโลละ 150 ถึง 200
กลายเป็นรายได้ระหว่างเรียนช่วยยืนยันความมั่นใจ เกษตรกรรมที่ทำไปเรียนรู้ไป เป็นหนทางประกอบอาชีพได้ไม่อับจน
ต้องให้เขาไปถึงการตลาด ให้เขาขายแล้วมีกำไร เดินกระบวนการคิดให้ครบขั้นตอน ให้เขาถึงการจำหน่ายมีรายได้จริง เพื่อให้เขาวิเคราะห์ได้หมด
คือการปลูกและปลุกจิตวิญญาณของผู้ประกอบการ เหมือนกับเด็กกลุ่มนี้เมื่อตัดสินใจทำโครงการผลิตถ่านและน้ำส้มควันไม้ ก็เริ่มด้วยการสำรวจความเป็นไปได้ทางการตลาดซะก่อน รวมกันมาที่ร้านเนื้อย่างเกาหลีที่กำลังเป็นที่นิยมในตัวเมืองอุดร เพื่อหาข้อมูลการใช้ถ่านทั้งปริมาณ ราคาและคุณภาพที่ร้านค้าต้องการ
ก็คือถ่านที่ไม่แตกครับอยู่ได้นานไฟแรงครับ กระตุ้นให้พวกเราศึกษาเพิ่มเติมว่า จะทำยังไงเพื่อจะได้ถ่านที่ตามที่ลูกค้าต้องการครับ
ถึงเวลาลงมือเด็กๆก็ช่วยกันทำงานตามหน้าที่ที่แบ่งกันจนครบกระบวนการ โดยมีครูคอยมาดูแลให้คำแนะนำเป็นระยะ ไม่นานก็ได้น้ำส้มควันไม้ตามที่คาดไว้ ประสบความสำเร็จไปหนึ่งเปลาะ ผ่านไปอีกหนึ่งวันก็ได้เวลาเปิดเตา ผลปรากฏว่าล้มเหลว เพราะยังเป็นกึ่งถ่านกึ่งไม้ยังเอาไปใช้งานไม่ได้
น่าจะเกิดจาก ปิดเตาก่อนที่ยังไม่ถึงเวลาที่จะปิดครับ ไฟก็เลยดับมันไม่ ก็เสียใจนิดหน่อยครับไม่ท้อครับ รู้สึกว่ายิ่งเห็นอย่างนี้ยิ่งฮึดสู้ครับ
คือประสบการณ์ตรงที่เพาะบ่มชีวิตให้แกร่ง เหมือนถ่านสุกที่ปลุกไฟของการเรียนรู้ให้ตื่นขึ้น กล้าสู้เพื่อจะหยัดยืนอยู่รอดได้ในโลกในฐานะเกษตรกรตัวจริง
จดบันทึกลง ได้จะได้ความรู้ด้วย
เรียนไปด้วยทำโครงการไปด้วยเราได้ทั้งความรู้ประสบการณ์รายได้เราก็ได้ระหว่างเรียน
รู้อะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนค่ะ
ได้รู้ถึง รสชาติในการทำงานครับ ได้ ฝึกความอดทน รู้จักแก้ไขปัญหา ต่างๆที่ผ่านเข้ามาครับ
สามารถเรียนรู้ได้ตัวเองได้นะครับ คือเขาเป็นนกน่าจะเป็นนกที่โตเริ่มจะบินได้คือไม่ใช่เป็นนกที่คอยป้อนอย่างเดียว คือเขาโตขึ้นเราเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ
คือผลจากความพยายามในการสร้างเกษตรกรมืออาชีพยุคใหม่ที่เริ่มฉายแววให้เห็นแล้วที่อุดร แต่ยังมีอีก7แห่งที่ต่างก็เติบโตงอกงามไม่แพ้กัน เพราะเปิดอิสระให้แต่ละวิทยาลัยสามารถออกแบบกระบวนการเรียนรู้เชิงบูรณาการได้ตามบริบทของตัวเอง แต่ละแห่งจึงมีรูปแบบมีจุดอ่อนจุดแข็งแตกต่างกัน ภายใต้โครงการวิจัยเชิงปฏิบัติการที่สกว.สนับสนุน ความรู้ที่ค้นพบเหล่านี้จะถูกพัฒนาไปเป็นหลักสูตรต้นแบบ เพื่อขยายไปใช้ยังวิทยาลัยเกษตรทั่วประเทศ ทุก 6 เดือน สกว.จึงเปิดเวทีให้ครูและนักศึกษาทั้ง 8 วิทยาลัย ได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเรียนการสอนร่วมกัน ถอดบทเรียนจากเวทีจัดการความรู้นี้ออกมาดูก็พบว่าหลายแห่งก้าวหน้าไปมาก